อ่ะขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ฟังไปด้วยน้อมสำเนียก หาวิธีหาแนวทาง พิจารณากายของตัวเรารู้กายของเรา รู้ใจของเรารู้ความเกิดความดับของขันธ์ห้าซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม รู้ลักษณะวิญญาณในกายของตัวเราเองว่า หรือว่าใจตัวเดียวกัน การก่อตัวของใจการก่อตัวของความคิด ใจเกิดอย่างไรใจส่งไปภายนอกได้อย่างไร ความรู้สึกรับรู้อยู่ปัจจุบันเราได้สร้างขึ้นมาให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงแล้วหรือยัง ใจของเรามีศรัทธาน้อมกายของเราเข้ามา เข้ามาวัดวัดภายนอกเราก็เข้ามาทีนี้วัดภายในนี่เราต้องเข้าตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมา รู้จักแก้ไขใจของเราทำไมใจถึงเกิดทำไมขันธ์ห้าหรือว่า ไอ้ความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมกับใจเขารวมกันไปได้อย่างไร ความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมานี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันแล้วหรือยังมีไม่มากถ้าคนรู้จักฝักใฝ่รู้จักสนใจแต่ส่วนมากจะไปสร้างเหตุภายนอกมาปกปิดตัวตัวใจเองตัวใจก็ไปสร้างเหตุภายนอก เข้าไปผูกมัดผูกพันขายภายในไม่ได้ก็ไปยึดเอาทุกอย่าง ตั้งแต่เกิดนั่นแหละ ถ้าไม่หลงไม่เกิดความเกิดของวิญญาณ เรามาหยุดมาวิเคราะห์ชี้เหตุชี้ผลอบรมใจของเรา รู้จักละกิเลสขัดเกลากิเลสออกจากใจของตัวเราเอง จนรู้จักต้นสายปลายเหตุ ว่าเราจะละได้หรือละไม่ได้ ดำเนินทางได้ถึงจุดหมายปลายทางหรือไม่เป็น เป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่นพระพุทธองค์ก็ท่านก็สอนเรื่องชีวิตของเรา สอนชีวิตการดำเนินชีวิตการบริหารการแก้ไข กายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไรกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไรวิธีแก้มีหมด เราจะแก้ไขตัวเราหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเรา การได้ยินได้ฟังได้อ่านไปศึกษาที่โน่นที่นี่ก็เพื่อที่จะ เข้าถึงแนวทางถ้ารู้จักวิธีแล้วตื่นขึ้นมารีบจัดการกับตัวเรา ไม่ให้ใจของเราเกิดความอยากอะไรคือสติอะไรคือใจ อะไรคือปัญญา ชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล จนใจยอมรับความเป็นจริงเขาถึงจะปล่อยจะวางได้ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมปุ๊บไม่รู้จัก การปฏิบัติก็ได้ตั้งแต่ปฏิบัติตั้งแต่เพียงรูปกายเราต้องเข้าให้ถึงใจ รู้ใจตัวเราแก้ไขใจตัวเรารู้จักอบรมใจอบรมวาจาแล้วก็อบรมกายของเราให้เป็นประโยชน์ให้เป็นอานิสงส์ขณะเรายังมีชีวิตยังมีลมหายใจอยู่ ครั้งเผลอเริ่มใหม่ล้มลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ อยู่ตลอดเวลาจนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้มองเห็นหนทางเดินของตัวเรา เราเกิดมาอาศัยสมมุติอยู่อาศัยโลกอยู่ เราพยายามรีบตักตวงขณะเรายังมีกำลังอยู่ อย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง พยายามสร้างคุณงามความดี ทั้งสมมุติทั้งวิมุตติให้เต็มเปี่ยม หมดลมหายใจแล้วเราก็มองเห็นหนทางเดินเอาปัจจุบันนี้ให้ดีซะก่อนทำปัจจุบันนี้ให้ดีซะก่อนก็จะส่งผลถึงอนาคตเอง อ่ะหายใจให้ชัดเจน รับมีความรู้สึกรับรู้ให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำอ่ะพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันให้รู้ทุกอิริยาบถ อ่ะญาติโยมเราก็พากันไปร่วมรับประทานข้าวปลาอาหารที่ลงทานกัน ไอ้พวกชีเรา ว่างๆทุกวันตอนเย็นก็ไปช่วยลดต้นวาสนาที่บ่อบำบัดให้ได้ทุกวันนะ ที่ปลูกใหม่ จะได้สวยๆงามๆอย่าไปปล่อยปละละเลย